คุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายเล็กน้อยนะคะ เมืองการบ้านต้นข้าวจ๋า ไม่ได้เลยเสียงต้องดังกว่านี้นะคะ คนเยอะมากเลย เมืองกาญจนบุรีจ๋า ยังเบาอยู่เลย แน่นอนต้องจ๋าดังมากๆแน่ๆเลย พนมทวนจ๋า โอ้โห อันนี้ใช่ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ วันนี้ดีใจมากนะคะที่มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีนะคะ อันทรงเกียรติเวทีนี้นะคะ ก็คือเวทีของ โฟร์ เอส นะคะ Thailand หรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างว่าอะไรนะคะ วงดนตรี โฟร์ เอส Combo นะคะ ค่ะพ่อแม่แม่จ๋าเสียงปรบมือดังๆให้ โฟร์ เอส Thailand จ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะ รู้สึกดีใจมาก หนูแบบ หนูขออนุญาตขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณปู่มานิตนะคะสีเลี้ยงประธานบริษัท โฟร์ เอส Thailand นะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ได้สั่งสอนให้คำแนะนำให้แนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ ในการเป็นนักร้อง เดินยังไงให้สวยงามที่สุดบนบนเส้นทางของถนนสายลูกทุ่งนะคะ ขอขอบพระคุณคุณปู่มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะกรรมการวัดทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็เจ้าภาพค่ะ เจ้าภาพเมื่อกี้ได้ถ่ายรูปร่วมกันสามคน คุณพ่อฉลองรัตน์ยะอนันต์นะคะ คุณแม่ คุณคุณต้อม คุณตุ๊กนะคะ เจ้าภาพค่ะ มากๆเลย ขอบคุณมากๆ ที่ให้โอกาสหนูวันนี้นะคะ พ่อพ่อแม่จ๋า มาลำกันหรือยัง ได้ลำยังเมื่อกี้ ว่าและหนูจ้า หนูขอจ้าจ้าหน่อยไม่ได้เลย มาลำกันหมดพลังแล้วนี่เอง สนุกไหมจ้า ไม่ชวนเลยอะ ได้ลำอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ อีกหลายๆบทเพลง เดี๋ยวหนูลงไปใกล้ๆดีกว่า ทางไหนได้บ้างคะ ได้สองทางเลย ขอบพระคุณค่ะ รับฟังบทเพลงเพราะๆต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย
ตบมือให้กำลังใจกับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกทุ่งตัวน้อย น้องต้นข้าวสุปิยา
ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยลง สู่ ใจฉัน เสียงเพลงที่ ครวญชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น ขอเสียงคนพนมทวนหน่อยจ้า น่ารักมาก ขอเสียงไม้เลยสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นวังเรียงเคียงชม ขอบคุณค่ะ แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม ขอบคุณค่ะ น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมานขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า เป็นรอ ขอบคุณค่ะ สาวเมืองน้ำกา ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอบคุณค่ะ ขอถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระจกทอง ไง สอง ใจ ขอบคุณค่ะ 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 ได้เลยแหละแพ้ท้องติดไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 เดี๋ยว